กันนะครับแล้วก็ทางพี่บุญสืบก็ถือว่าเป็นแกนนำสำคัญซึ่งทำให้โครงการนี้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วพูดง่ายๆคือเรารวมเราเรารวมพลังแค่ไม่ถึงสัปดาห์แต่ว่าได้เครื่องไฮโฟมาเครื่องนึงไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อก็ดีการหาก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้ตัวเงินวิกฤตแก๊งที่จะลงมาซึ่งปีต่อไปอาจจะมีวิกฤตแก๊งจากท่านนายกเลือกสุภัทรนะครับมาช่วยในโรงพยาบาลนาหม่อมอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับทางโรงพยาบาลนาหม่อมนะครับที่มันยังไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะครับเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลหน้าด่านซึ่งผมว่าสถานการณ์ในเดือนพฤศจิกายนน่าจะหนักกว่านี้นะครับจากจากที่ฟังนายกท่านแถลงเมื่อวานแล้วเพราะฉะนั้นตัวตัวเครื่องมือใดๆเองถ้าเกิดทางอยากให้ทางโรตารี่สงขลาหรือโรตารี่สากลหรือว่าโรตารี่ประเทศไทยช่วยเหลือก็ยินดีประสานงานนะครับเราก็มีนายกมาเป็นประโยชน์นายก มูลที่อะไรต่างๆที่พอจะช่วยเหลือได้นะครับเพราะว่าเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ยินดีบริการเหนือผู้อื่นนะครับบริการผู้อื่นเหนือตนนะครับก็ยินดีนะครับครับผมครับ
ครับ
เป็นสโมสรโรตารี่บางรัก อยู่ในภาค สามสามห้าศูนย์ อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับท่านเป็นคนสงขลาทราบถึงความจำเป็นเดือดร้อนของทางพื้นที่ในจังหวัดสงขลาก็เลยมอบหมายให้สโมสรโรตารี่สงขลานะครับมาสืบถามความจำเป็นความต้องการของของโรงพยาบาลในชุมชน ก็เลยได้ผมก็เจาะแจ๊ะไปเรื่อยก็ได้มาออกที่โรงพยาบาลนาหม่อมนะครับซึ่งท่านบุญสืบก็เห็นพ้องต้องการยินดีด้วยก็เลยทำให้เกิดโครงการในวันนี้ก็โครงการในวันนี้ก็ได้รับ หัวเรี่ยวหัวแรงคือท่านบุญสืบนะครับจากสโมสรโรตารี่บางรักแล้วก็สโมสรสมาชิกสโมสรโรตารี่สงขลาในในจังหวัดสงขลาหลายๆท่านก็ร่วมกันระดมทุนระดมกำลังทรัพย์
อืม
ระดมเวลามาช่วยกันผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่บุญสืบกล่าวอะไรสักนิดครับ
ครับ เอ่อด้วยความยินดีนะครับ ก็ผมก็มาจากกรุงเทพนะครับ เอ่อ สถานการณ์โควิดโดยเฉพาะสี่จังหวัดภาคใต้นี่น่าเป็นห่วงมากนะฮะเมื่อเช้าฟังข่าว วันนี้ทั่วประเทศติดไป เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คนนะฮะ สี่จังหวัดของเรานี่ก็ร่วมๆ สองพัน นะถ้าดูสถิติเก่าๆนะก็ก็เท่ากับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยอะนะฮะนะฮะโครงการ เอ่อเอ่อสถานการณ์ก็เลยเป็นน่าเป็นห่วงมากนะครับเอ่อ ผมผมผม รู้สึกยินดีนะฮะแล้วก็ขอบคุณสโมสรโรตารี่สงขลานะครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมที่นี่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะโรงพยาบาลนาหม่อมนะฮะ ผมรู้จักโรงพยาบาลนาหม่อมโดยผมขับรถไปปัตตานีผ่านบ่อยอ๋อโรงพยาบาลนี่เนี่ยโรงพยาบาลด่านหน้านะฮะเมื่อปีที่แล้วโรงพยาบาลนาหม่อมเป็นโรงพยาบาลแรกๆที่รับคนไข้โควิดของภาคใต้นะเนี่ยนะผมผ่านบ่อยๆผมก็มองแล้วก็ชื่นชมนะก็ชื่นชมบุคลากรของโรงพยาบาลด้วยนะฮะคุณหมอและบุคลากรนะที่มีความเสียสละ นะฮะเสี่ยงนะฮะ
ประมาณ
อันดับแรกๆเลยนะฮะปีที่แล้วเนี่ยตอนโควิดใหม่ๆเรายังไม่รู้จักโควิดดีพอนะฮะก็ได้โรงพยาบาลนี่เป็นโรงพยาบาลแรกๆที่รับคนไข้ของจังหวัดภาคใต้เลยนะสี่จังหวัดนี้ไม่ใช่เฉพาะนาหม่อมหรือหาดใหญ่สงขลานะครับก็เลยขอชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็คิดว่าการเครื่องมืออันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยความประสงค์ของพวกเรา มาช่วยชีวิตนะนะมาช่วยชีวิตผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะเครื่องนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ทางโรงพยาบาลได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจนะฮะช่วยให้ สถานการณ์โควิดของภาคใต้นะฮะดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ